โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะคะ วันนี้เราอยู่กับกิฟกันในเกม ไม่ได้อยู่ในเกมดิ ก็เป็นช่วงหนึ่งนะคะที่กิฟ มีคำถามอยากจะถามเนาะ ก็หลายเรื่องอยู่พอสมควรก็ โอเค เอาหนุ่ม หัวม่วงมาฝาก <laughs> ทุยไม่เกี่ยวนะคะ ก็ หลังจากที่ได้ลองคิดดูนะคะ ก็ ในช่องของกิฟก็ทุกคนก็จะเห็นว่ากิฟลงแต่ เป็นเกี่ยวกับ เกมจีบหนุ่มซะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเซเลบกับวังนะคะ ก็จะไม่มีเกมอื่นมาสอดแทรกมาก ไม่มีแทบไม่มีเลยก็ได้ใช่ใช่ ก็กิฟก็เลยถือโอกาสนี้จะมาถามว่า กิฟกลัวว่าท่านผู้ชมอะดูแล้วกลัวว่าจะเบื่อกันไง ก็แบบเลยอยากจะหาอย่างอื่นทำซึ่งตอนนี้ตัวเองก็ไม่รู้จะทำอะไรดี แต่ก็มีที่เล็งไว้อยู่อะหลายอย่างพอสมควรเว้ย แต่ว่าก็อยากจะลองถามท่านผู้ชมดูว่าถ้ากิฟอยากจะลองทำอย่างอื่นสักอย่างสองอย่างอย่างเงี้ย สนใจอยากจะให้กิฟทำหรือเปล่าอะไรประมาณนั้น ขออนุญาตแป๊บนึง <laughs> นี่คือเวลาทานข้าวของกิฟค่ะ ได้ ก็ประมาณนั้นนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราทำอะไรเนาะ โคตรยั่วเลย ลงสัก 2-3 ทุ่มนี้ใช้ได้ ก็ ที่คิดว่าทำไมกลัวท่านผู้ชมเบื่อก็เพราะว่า อ้าววันนี้ไอ้นั่นมา เพราะว่าเพื่อนกิฟมาบอกว่า หาเกมอื่นลงมั่งก็ได้ ซึ่งเพื่อนกิฟมันก็ทำช่องเหมือนกัน เพราะมันก็กลัวว่าคนอื่นจะเบื่อ มันก็เลยมาเตือนกิฟใช่ปะล่ะ อะไรทำนองนั้น ก็กิฟก็ลองมาคิดดู ใช่จริงด้วยว่ะ กิฟกลัวว่าท่านผู้ชมอาจจะเบื่อเว้ย ก็เลยแบบ เราลองหาอย่างอื่นทำดีไหมวะ ที่เราสามารถทำได้เว้ย แต่ที่ตอนนี้กิฟสนใจก็คือจะเป็น ที่เข้ามานี่ไม่เกี่ยวกับวังอะไรทั้งสิ้นเลยนะ ก็อยู่วันเกิดอยู่เนี้ยอัดให้แล้ว เดี๋ยวจะลงสิ้นเดือน โอเค ก็จะประมาณว่า กิฟอยากแนะนำแอนิเมะอะไรแบบทำนองนั้นหรือเปล่า ก็กิฟก็สนใจเหมือนกันนะ เพราะว่าช่วงนี้กิฟ ก็ค่อนข้างติดเมะพอสมควรนะ ติดจนบางทีก็ ค่อนข้างที่จะไปทางด้านเคะเลยทีเดียว <laughs> ค่อนข้างไปด้าน สายยูรินะคะ โอเค ก็ไม่รู้ว่าสนใจหรือเปล่าถ้ากิฟจะทำเนาะ ก็อยากจะให้ช่วยๆกันหน่อยนะ เนื่องจากถ้ากิฟไม่รีบทำตอนนี้ก็ไม่รู้จะไปทำตอนไหนพอสมควรนะคะ ก็คือตอนนี้ดูการ์ตูนค้างไว้อยู่ก็มีหลายเรื่องที่ติดมากตอนเนี้ย ก็จะแบบแนะนำอนิเมะก็แบบ แนะนำอนิเมะที่แบบกิฟดูแล้วกิฟชอบกิฟเป็นความส่วนตัวกิฟกลัวทำแล้วมันแบบมีพวกที่มันชอบดราม่าอะไรอย่างเงี้ยว่า อะไรวะ เรื่องนี้ไม่เห็นหนุกเลยเรื่องนี้เคยดูแล้วทำไมต้องเอามาลงด้วยวะไม่ทำเรื่องอื่นมั่งทำเรื่องนี้นี่ คือเขาเอ้ยไม่ <laughs> คือเข้าใจว่ากิฟอยากทำในสไตล์ของกิฟคือทำในเรื่องที่กิฟชอบอะไรทำนองนั้นเว้ย กิฟกลัวจะมีพวกแบบมาดราม่าอะไรทำนองนั้นอะเพราะว่ามันก็ต้องมีอยู่แล้วเนอะพวกที่จะมาดราม่ามาว่าอะไรอย่างเงี้ยว่าโหอะไรวะนู่นนี่นั่นอะไรทำนองนั้น กิฟก็กลัวจะเป็นอย่างนั้นนะคะ นี่หันกินข้าวยังไม่ทันอิ่มเลยนะเอาตรงๆ ก็ถ้าไม่อยากให้ มากิฟก็คิดไว้นะว่า <laughs> ถ้าไม่แนะนำอนิเมะจะทำอะไรอย่างอื่นดีวะ ก็ท่านผู้ชมสามารถแนะนำเข้ามาได้นะก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรเหมือนกัน ว่างๆอ่ะ คลิปเกมก็ ไม่ใช่กลัวไม่ใช่กลัวว่าท่านผู้ชมจะเบื่ออย่างนะคือกิฟบางทีก็กิฟก็เบื่อว่าแบบ ทำไมกูเข้าบ่อยจังวะ คือเอาตรงๆไม่ได้เข้าบ่อยนะอาทิตย์นึงนี่เซเลบเข้าแต่ยังไม่ถึงสองครั้งเลยเอาตรงๆตั้งแต่เข้ามา login อะไรเงี้ยแล้วก็ออก แต่เกมที่จะเข้าแตะเยอะที่สุดก็จะคงจะเป็นวังนะคะแต่ช่วงพักหลังนี้กิฟก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้เข้าวัง <laughs> เนื่องจาก มี อุปสรรคทั้งหลายแลน ขวางกั้นเยอะเหลือเกินก็คือเนื่องจากติดอนิเมะค่อนข้างเยอะนะคะก็บางทีก็ไปดูอนิเมะแล้วก็บางทีก็ไป อ่านมังงะนะคะ แล้วคือเวลาอ่านเนี่ยก็ได้อรรถรสมากเลยคือนั่งจิ้นไปนั่งจิ้นตอนนี้ติดเรื่องเกี่ยว ติดเมคที่มันออกเค ที่มันออกแนวเคไปเลยอะ ดูแล้วก็ห่านแล้วบางทีอะ แต่ก็อยากลองทำเหมือนกันนะเพราะว่าไปดูช่องอื่น จะเรียกว่ารุ่นพี่ได้หรือเปล่า <laughs> เพราะว่าเขาก็ทำมาก่อนหน้าเราเนาะ ขออนุญาตเรียกว่ารุ่นพี่กันเนาะก็รุ่นพี่คนอื่นๆเขาก็ทำกันก็กิฟดูแล้วก็กิฟก็สนใจนะว่าแบบมันก็น่าทำเหมือนกันนะแนะนำอนิเมะหรือว่าแนะนำอะไรพวกนั้นประมาณนั้นนะ โอ้หิวน้ำแป๊บนึงขออนุญาตกินน้ำ โอเค คาซูมิ สวัสดีแล้วเป็นเพื่อนเราค่ะอาจจะไม่ได้ทักทายบอกนานๆกิฟจะเข้าสวยมาก <laughs> โอ้นี่เห็นไหมแค่อ่านตรงนี้ก็รู้แล้วว่ากิฟนานๆจะเข้าโอเค ไอ้ย่า เนี่ยคิดว่าจะมาถามสักหน่อยแม่งยาวเหยียดเลยก็ ออกก่อนออกก่อนนะเผลอไปกดอัด story ticket สวยเลย แน่แน่อย่าเชียวนะ ก็ช่วงนี้ก็ติด <laughs> ไว้เองที่ว่านะคะ ก็ แล้วก็ส่วนเรื่องเซเลบนะคะ ถ้าจบเนื้อเรื่องของเราแล้วก็กิฟกะจะถามนะ แต่ว่าเก็บไว้ก่อนดีกว่า เพราะว่ามันยังไม่อยากถามตอนนี้เนื่องจาก ถามไปตอนนี้มันก็เดี๋ยวกิฟลืมอีกอะถึงจะลงคลิปไปใน YouTube ก็เถอะนะ เดี๋ยวก็ลืมอีกแม่ง เป็นคนขี้หลงขี้ลืมนะ ชาตินึงก็แบบ เพิ่งจะระลึกได้ว่าจะทำอะไรมั่งนะ ก็ ใครที่สนใจให้กิฟทำอะไรก็แนะนำมาได้นะคะ เพราะรีบรีบบอกให้ทำเพราะว่าเดี๋ยวใกล้จะต้องกลับไปเรียนแล้ว ก็คือเปิดเทอมนั่นแหละ นะ ก็ช่วงนี้กำลังปิดอยู่ <laughs> ใกล้แล้วล่ะเดือนหน้าก็เปิดแล้วเนาะเดือนพฤษภา โอเค ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำหยาบก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ก็ชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ใครที่เนี่ยอยากแนะนำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างใต้ได้นะคะ ขอบคุณ มากๆเลยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย see you ค่ะ